น้ำมันมะรุมผสมทองคำของเรานะคะ ตั้งแต่ช่วงโควิดจนถึงตอนนี้ค่ะ ขายได้เกือบแสนชิ้นแล้วค่ะ แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวของไทยที่ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อออนวดีมุสิกชาตินะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ ชื่อจริงๆเนี่ย ถ้าคำว่ามะรุมนะ เขาเป็น Miracle Tree เขาเป็นต้นไม้ที่สามารถมีประโยชน์ตั้งแต่รากจนถึงยอดเลยนะคะ ที่เราเอาน้ำมันมะรุมมาใช้เนี่ย เนื่องจากว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความงามของผู้หญิงนะคะ เนื่องจากตัวน้ำมันมะรุมเนี่ย มันมีสารต้านอนุมูลอิสระถึง 46 ชนิด ซึ่งช่วยในเรื่องของการชะลอวัยได้ดีมากๆค่ะ ทางเราเนี่ยขายช่องทางออนไลน์ประมาณ 90% ขายได้เกือบแสนชิ้นแล้วค่ะ สำคัญมากคือเราเป็นคนคิดเนาะ ถ้าเราไม่ได้จดตัวทรัพย์สินทางปัญญานี้ไว้อะค่ะ คนอื่นก็สามารถเอาของเราไปลอกเลียนแบบได้ ฝากไว้ด้วยนะคะ